แกงส้มแปะซะแกงส้มแปะซะปลาคอตัวใหญ่ๆ ส้มแปะซะ หมุนไปสั่งอ่ะออกมาลูก หมุนไปอย่างออกมา ก็จะกินข้าวกับแม่เหรอใครสิกินมาเด้อ แกงส้มแปะซะนี่เห็นบอ โอ้โห กินเลย เดี๋ยวเอาปลาดุกก่อนเอ้ยปลาคอปลาคอ ทอดปลาแล้วก็มาทำแกงส้มนี่ มาแม่ บอกกินกับสางมัน อืมหอม อืม ครับ ใส่น้ำปลาไปนัวเลย
ดามบ่กินบ่เข้า ฮะ
อืม เดี๋ยวเอิญดู บอกกินกับบอกกิน ใส่บักฮุง มีบักฮุงมีอย่างไรแม่ บักทั่วแล้วก็บักผักกาด ผักกาดเขียวเออผักกวางตุ้งเออ อืม
บ่มีผักเกษตรนี่
อืม
บ่
แล้วผักนี่ก็แซ่บอ่ะ
บ่กินผักมันเนาะ
ผักเกษตรบางเทื่อมันเหนียวพอ
ผักเกษตรยามนี้มัน ยาก
อืม
กาดผักกะหล่ำมันก็ใส่ได้อยู่ บักหุ่งมันจะเข้ากัน
ปลาขอปลาคำมาสับ
ตักใส่ถุง ให้กับแมวมัน
อืม อืม
เออย่างเตะอันนี้เจ็บ
อืม จับมา
มัน
โดนโดนกินเถื่อมกับสับนะ อืม เอ๊ะ อยากกินแกงส้มเหรอ อยากกินไม่ได้